สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือทารอตคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีมังกร หรือราศีมกร Capricorn ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบ มกราคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไพ่ที่ได้ สี่ไม้เท้า สองดาบ หนึ่งถ้วย ราชินีถือถ้วย The World ห้าเหรียญ เก้าถ้วย The Hermit ห้าดาบ The High Priestess ช่วงนี้ค่อนข้างทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จดีแม้จะช้าสักหน่อย ส่วนใหญ่สิ่งที่ทำก็จะอยู่ในโซเชียล หรือจะต้องมี ไอ ที หรือมีเกี่ยวกับทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ก็เป็นอะไรที่ง่ายเข้าใจง่าย ทำได้เรื่อยๆ แล้วก็ชอบ อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะต้องมีการ ซื้อออปชั่นเพิ่ม หรือมีการ เอ่อ เรียนรู้ อาจจะต้องเสียเงินเพิ่มในการเรียนรู้ การเรียน การศึกษา ช่วงนี้ค่อนข้างจะเรียนเข้าใจ อาจจะได้คะแนนในระดับที่ตัวเองคิดว่าดี แล้วก็ ทำอะไรก็ง่าย ส่งงานง่าย สอบง่าย เรียนก็เข้าใจ อีกอย่างก็มีทางด้าน ไอ ที หรือทางด้านโซเชียล หรือทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะต้องมีการเรียนการสอนทางออนไลน์บ่อย หรือมีการทำงานส่งงานทางด้านออนไลน์บ่อยครั้ง แล้วก็อาจจะมีการศึกษาเพิ่มเติมทางด้านภาษา หรือศึกษาเพิ่มเติมทางด้านการเรียนรู้อื่นๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะต้องมีความขยันมากกว่าปกติเล็กน้อย อาจจะมีบ้างที่มีปัญหาอุปสรรคในการเรียนเข้ามาบ้าง แต่ก็แก้ปัญหาผ่านพ้นไปได้ด้วยดี การเรียนการศึกษาที่อาจจะเลือก ในอนาคตหรืออาจจะกำลังศึกษาหรือเรียนอยู่ การเงิน การบัญชี การบริหาร การจัดการ เอ่อ วิศวกรรมศาสตร์ เอ่อ ทางด้าน ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ หรืออาจจะเป็นอะไรก็ตามที่มีใจรักใจชอบ ค่อนข้างจะทำได้ดี การงานอาชีพ งานก็ค่อนข้างจะเรื่อยๆ ทำยังไงก็ได้ผลดี ได้ผลลัพธ์ดี หรือได้ชิ้นงานที่ดี ค่อนข้างจะมีที่ปรึกษาดี มีหัวหน้างานดี แล้วก็ เอ่อ คนรอบข้างค่อนข้างจะมีจิตใจที่ดี ร่วมกันทำงาน หรืออาจจะแบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็งานส่วนใหญ่อาจจะใช้เครื่องจักร หรือใช้ ไอ ที หรือใช้ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ หรืออาจจะเป็นทางด้านคอมพิวเตอร์ หรือทางด้านอุปกรณ์ที่ทันสมัยเข้ามาเป็นตัวช่วย งานก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ยิ่งทำยิ่งชอบ ยิ่งมีการพัฒนาแล้วก็เก็บประสบการณ์ได้ดี แต่บางทีอาจจะมีบ้างที่จะต้องลงทุนด้วยตัวเองในการ เอ่อ หาความรู้หรือหาข้อมูลเพิ่มเติม บางทีอาจจะมี บางเรื่องที่ยังไม่เข้าใจแก้ปัญหาไม่ได้ แต่ก็สามารถเก็บเอาไว้ก่อนแก้ปัญหาทีหลังได้ การงานอาชีพที่อาจจะเลือกในอนาคตหรือว่าอาจจะทำอยู่ปัจจุบัน นักการเงิน นักปล่อยสินเชื่อเงินกู้ นักวางแผน นักเก็บข้อมูล นักเขียนโปรแกรม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านโปรแกรม เอ่อ เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้บนคอมหรือใช้กับเครื่องจักร หรืออาจจะเป็นไปได้ที่เป็นช่างซ่อมหรือเป็นวิศวกรที่ซ่อมเกี่ยวกับ พวก เอ่อ เครื่องจักรกลหนัก หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับทำทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ การเงิน เงิน รายได้รายรับ ส่วนใหญ่ก็ได้รับจากงานประจำ หรือเงินประจำ หรือเป็นรายได้ประจำ ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยเพียงพอกับการใช้จ่ายสักเท่าไหร่ บางทีก็อาจจะต้องมีการ ช่วยเหลือผู้อื่นบ้าง หรือมีการ เอ่อ เอาไปพัฒนาตัวเอง หรืออาจจะมีการออกค่าใช้จ่ายก่อนในการทำงาน หรือสำรองจ่ายไปก่อน หรือบางทีอาจจะมี ลูกน้องหรือผู้ที่ด้อยกว่ามาหยิบยืมหรือไปช่วยเหลือ ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเหลือเก็บสักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยจะเพียงพอ ถ้าจะทำอะไรก็ ต้องคำนึงว่าตัวเองไม่เดือดร้อน แล้วก็จะต้องเผื่อกับการเก็บเงินไว้บ้าง ในส่วนของโชคลาภ มีโชคลาภบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะมาจากการทำงาน ไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชค หรือไม่ได้มาจากการลงทุน สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ไม่ควรจะประมาทในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการ เอ่อ เรียน การศึกษา การทำงาน จะต้องมีการแบ่งช่วงเวลาหรือแบ่งเวลาในการพักผ่อนในการทำงานในการศึกษาให้ดี ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด ช่วงนี้ก็อาจจะยุ่งๆอยู่กับการเรียนการงาน หรืออาจจะยุ่งอยู่กับการศึกษา หาข้อมูล หาประสบการณ์ ทั้งทางด้าน ไอที โซเชียล หรือในด้านของการเดินทางโดยตรง ก็เลยอาจจะยุ่งๆ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วให้ระมัดระวังในเรื่องของการพบรักจากความสงสารจากความเห็นใจ เพราะบางทีอาจจะมีปัญหาตามมาได้ ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งคบหาใคร หรืออย่าเพิ่งตัดสินใจคบใคร ให้ดูดูไปก่อน ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็จะมีความลับต่อกัน แต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ไม่ยอมเปิดเผย อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ ใหญ่โตอะไรหรือสร้างปัญหาให้เกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือเลิกลากัน ก็ควรจะมีความเชื่อใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ช่วงไหนที่ อาจจะมี ความต้องการส่วนตัวหรือต้องการความเป็นส่วนตัว ก็ควรจะแบ่งกัน หรือก็ควรจะ เอ่อ เข้าใจซึ่งกันและกัน